สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้กะบ่มีเวียกหยัง ว่างๆ กะเข้าป่าหาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ มื้อนี้กะเห็ดเผาะช่วงนี้กะกำลังเกิด มีแหน่กะเล็กๆ น้อยๆ กะมาลองหาเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดเกิดอยู่หม่องใดให้เฮาได้เก็บไปแกงกินแหน่ครับ เห็ดนี่มันกะหายากแหน่นะครับเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นต้นฤดูอยู่ พอแต่มันเกิดแล้วมันกะ เห็นแล้ว นี่ มันสิเป็นแนวนี้นะครับเนาะ นี่คือเห็ดเผาะครับ วิธีการเก็บกะแกะเอาครับ มันเกิดอยู่ในดิน มันกะหม่องหนึ่งหม่องหนึ่งกะสิบ่หลายปานใด นี่คือถือว่าดอกใหญ่เติบแล้วครับเนาะ กะพอได้แหน่อยู่ บ่หลายปานใด เก็บเอาเลย นี่ โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พอได้หากินง่ายๆ เด้อครับเด้อ คันซื้อกินกะกิโลหนึ่งกะ 200-300 ก็ถือว่าแพง เฮามีเวลาว่างเฮาก็มาหาเลาะเก็บกิน พอได้ ถือว่าเป็นการออกมาเลาะหาเลาะเล่นนะครับเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ